โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาตีผึ้งด้วยบุหรี่มือมวนเดียวครับ นี่ดูผึ้งก่อนครับ นั่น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 รังมัน
มันไม่ดุหรอกนี่
ไม่เด้อ
มันดุแล้วมันต่อยแล้ว โอ้ได้อยู่นี่
จะห้าพูด
ไอ้ที่ของตะวันด้วย
นี่นะครับรังผึ้งครับ รังผึ้งนะครับ คอยดูครับผม จะใช้บุหรี่มวนเดียวครับ นี่ครับ พ่นแล้วครับพ่นแล้ว พ่นแล้วนะครับ พ่นแล้วนะครับ พ่นแล้วนะครับโอ้โห ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ครับ ใช้บุหรี่มวนเดียวนะครับผม ในการตีผึ้ง นั่นนั่น ใช้มือด้วยครับ โอ้โห โอ้โห ดู
เหนียว มันมีโต๊ะมาให้กู
นี่ครับ สุดยอดเลย นี่ครับผึ้งของแท้ครับ นี่ครับ พ่นอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้ยแตกแล้ว แตกแล้วครับ แตกแล้ว โอ้ย ไม่มีน้ำผึ้งครับ ไม่มีน้ำผึ้ง ไม่มีน้ำผึ้งครับ ตอนนี้ผมขอหนีก่อนแล้วกัน โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหไหนขอดูนะครับ ขอดูนะครับ
ติดลังไปแล้ว
โอ้โห
ติดแล้ว
สุดยอดเลย
นี่มีเกสรดอกไม้เอาน้ำผึ้งเลยเนี่ย
นานไม่หมดไม่มี
สุดยอดเลยนะครับ บุหรี่ม้วนเดียวครับผมทำได้ยังไง ใครอย่าไปเชื่อครับ
อย่ามาถ่ายแล้วอายเขา
เอ๊ะ